อ่ะสวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dragon Eastern นะครับ อ่ะเดี๋ยว อ่าเกมตัวใหม่นี้นะครับอ่ามีฟีเจอร์ใหม่มานะครับคือซื้อ free spin ได้นะครับ อ่าเราไม่ต้องมานั่งกดหาเองแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าซื้อ free spin ซื้อยังไงนะครับตอนนี้ bet สูงสุดเนี่ยอ่า เนี่ยดูนะครับมีปรับ bet ได้นะครับซื้อ free free spin ขั้นต่ำก็คือยี่สิบแปดบาทนะครับแต่รอบนี้เฮียจะปรับสูงสุดนะ หนึ่งพันสี่ร้อย ลองดูว่าเรามาได้อะไรกันบ้างนะครับ ลุ้นกันนะครับว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นี้เราจะกำไรหรือขาดทุนนะครับ อ่ะมา มีให้เลือกนะครับสิบสามกับสิบแล้วก็แปดนะครับอ่าให้เลือกเฮียเลือกแบบแปดนะครับมันคูณเยอะนะครับ มาครั้งแรกเลย จัดมาเท่าไหร่ สองร้อยบาทนะครับเหมือนดีใจนะครับไม่เป็นไร มันต้องมีรอบหน้าแน่นอนนะครับ โอเคคูณห้านะครับบวกมาอีกสามสิบบาทนะครับไม่ต้องบวกก็ดีนะครับสามสิบบาท เฮ้ย เชี่ยแจ็คพอตแตก หมื่นสองนะครับ หมื่นสองห้าร้อย โหมีตังกินขนมแล้วนะแบบนี้ ครั้งเดียวนะครับอันนี้ซื้อ free spin แค่ครั้งเดียวนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ คุ้มแล้วนะครับตอนนี้ หมื่นสองเจ็ดแล้วนะครับ เอานี้อะไรอีกอะ อ่ะกดเลือกไปก่อน มันให้จับคู่นะครับสามตัวนะครับเนี่ยต้องหาปลาอีกตัวหนึ่ง นี่ถ้าได้ปลานี้สองพันนะเนี่ย เอ๊ะอันไหนดีวะ โอ้โหอันนี้ได้น้อยนะครับได้ห้าร้อย แม่งเปาวุ้นจิ้นหัวเราะเลยนะครับ โอ้แค่นี้ภูมิใจแล้วนะครับ อ่ะหมื่นสามนะครับอ่ะลองดูดีว่าเราจะแตกอีกไหม เท่าไหร่สี่สิบห้าบาทไม่ต้องให้หรอกรวยแล้ว อ่ะเหลือสามครั้ง ได้อะไรไหม สามสิบบาท ฟีเจอร์เกมนี้สวยนะครับเกมนี้เพิ่งมาใหม่นะครับ ว้าว Eastern Sea นะครับ ซื้อ free spin ได้ด้วยนะครับนี่ที่เฮียมาเล่นนะครับซื้อ free spin ได้นะครับซื้อแค่ครั้งเดียวดูสิแตกโอ้โหใครสนใจติดต่อเฮียมาได้เลยครับมาเล่นด้วยกันกับเฮียสวัสดีครับ